ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็หลังจากที่ล้างรถไปแล้วนะครับ ก็ต้องเอาออกมาแซดสักหน่อยนะครับผมนะ ไม่ได้ ล้างแล้วมันก็ต้องออกมาแซดเฮ้ย มามา อย่านะไอ้หนู วิ่งเร็วไม่ได้ครับ เดี๋ยวแมงไม้ติดนะครับผมนะ <coughs> บรรยากาศโคตรดี ขอแซงหน่อยนะครับ แล้วเราจะเลี้ยวขวานะฮะ เลี้ยวขวาไปเลย โอเค จะเลี้ยวไหนเอ่ย เอา ตีไฟเลี้ยวทำไมไม่เลี้ยวอ่ะ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห บรรยากาศเย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบเลย เฮ้ย ขี้ดินแห่ ขี้ดินแห่ เดี๋ยวแสลกล้ม โอ้โห ช่างสวยอะไรเส้นนี้ ขับชิวๆฮะเที่ยวนี้ อยากขับเร็วเลย เดี๋ยวแมงไม้ติดนะฮะ แมงไม้ติด ถนนไม่ค่อยดีนะเส้นนี้ โอ้ย มีรถตามมาบ่ ถ้าตอนกลางคืนเส้นนี้โคตรน่ากลัวนะครับผมนะ แบบไม่มีไฟเลยมีแต่ป่า ช่องเล็กๆช่องนี้ไม่ค่อยจะมีคนดูเลย เสียใจ เสียใจจังเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ โอ้ my god ขนาดใส่เสื้อแขนยาวนะเนี่ย ขนาดขี่ช้ายังแมงไม้ติดเลยอะครับทุกคน แมงไม้ติดหมวกผมแล้วครับ ขนาดวิ่งแค่เก้าสิบนั่นเนี่ย ให้ตายเถอะ โอ้ยหนาว เฮ้ยข้างหน้ามีเพื่อน โอ้ หนาว หนาว อา เออ นี่มาดึกเกินไปนะ มาค่ำเกิน อืม อาทิตย์หมดพอดี นี่เราก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย วิ่ง ในหมู่บ้านเราก็ขี่เบาๆนะครับผม แล้วกูจะกระซิบทำไมเนี่ย อึ ก็ต้องขี่เบาๆอยู่แล้วดูถนนดิครับ ฮึ